สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย ฟื้นแล้วเด้อบ้านนี้ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วก็สิไปหาอันล้างหม้อแหกแตกกระโปะเด้บัดนี้เฮ็ดข้าวมันไก่มื้อเช้านี่กองมาดึงตึงตึดเต็มหลังบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย นอนพึ่งตื่น มื้อเช้าลูกดึก ลูกตีสามเกือบตีสี่เพราะว่าย่าน ย่านเฮ็ดบ่ทันเนาะ แต่ว่าพี่น้องก็มาซอยหลายคนอยู่ งานก็กองถ่าอยู่เดะนี่ <laughs> งานก็กองถ่าแล้ว กะสิไปล้างหม้อล้างสัมภาระที่เฮ็ดข้าวมันไก่มื้อเช้านี้ แล้วก็สิกลับมาเฮ็ดงาน กลับมาจากวัดแล้วแล้วถวายผ้าผ้ากฐินแล้วข้อยก็ มาบ้าน มานอน หลังจากถวายพระ ผ้าพระกฐินแล้วแล้วข้อยก็มาบ้านก็มานอน เมื่อย นอนอีหลีเด้ นอนหลับแบบอีหลีเลย เพราะว่ามันเมื่อยเนาะ หาเกิบบ่เห็น แบบว่าเมื่อยแฮงพี่น้องจ๋า บัดนี้ก็สิไปล้างถ้วยเด้บัดนี้กองเต็มอยู่ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งเด้อ เวียกข่อยบักหลายเลย ไปได้บ่นี่โอ๊ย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  สิพาไปเบิ่งหม่องแนวสัมภาระสิล้างชำระมื้อนี้ พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ <laughs> งาน งานนางแจ๋วจ้างานนางแจ๋วรออยู่นะจ๊ะ ฝนก็คือเป็นทำท่าสิตกแท้ คือเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะบัดนี้เนาะ นี่แหละจ้างานรออยู่ ตอนนี้ฟื้นแล้วนอน นอนตื่นแล้ว ก็สิมาล้างถ้วยล้าง หม้อแหกแตกกระโปะกองเต็มอยู่นี่ มื้อนี้อากาศก็ครึ้มครึ้มเด้ คือฝนสิตกเลย พี่น้องจ้า เหมือนฝนจะตกอีกนะเพราะว่ามันครึ้มแล้ว บัดมื้อเช้าน่ะหมอกแห้งแห้งข่อยว่ามันฝนสิไปก็ทำท่ามืดมาอีกละ น้ำหมอกนี่ให้ว่าขาวเต็มทงนา ขาวเบิดเลยน้ำทงนานี่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้ ฟ้าแหล่ ฟ้าแหล่ปื้อปื้อ ฟ้าแหล่เอ็นเอ็น แม่นลมมาบัดเดียวบักยมข่อยหล่นเบิดแล้วบ่ทันได้เก็บอันดองอยู่ ตายแล้วเจ้าของมัวแต่ข้าฟ้อนบุญกฐิน เออ มาเบิ่งก่อน โลนถิ่มหลายแล้ว เจ้าของมัวแต่ฟ้อนบุญกฐินบักยมโลนถิ่มหลายล่ะพี่น้องเอ้ยตายแล้ว ผู้ใดว่างมาเก็บซอยในเด้อนี่ เอาผักไส้ขึ้นมาขึ้นอันนี้งามแท้ ฮะ ผักไส้ไหม ผักขากระเต็มอยู่โอ้ตายตาย แต่แล้วสวนทำไมรกขนาดนี้พี่น้องจ๋าปูนปลาเขากำลังเลี้ยงเราเห็นบ่พุ่น ปลาเขากำลังเลี้ยงแล้ว หมู่วานก่อนก็เลี้ยงก่อนเนาะหมู่วานรุ่นก็เลี้ยงรุ่น หมู่เขียวก็เขียวหมู่เหลียงก็เหลียง เออใกล้สิได้ฮอดอัน ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วผุนแนมไป ให้ยาวๆผุนเหลืองแหละ คันฝนบ่ตกนี่เพิ่นลงเกี่ยวแล้วเด้เพราะว่าเขาเขาแก่น้ำเนาะ เขาแก่น้ำมันมันแก่เร็ว แล้วมันก็ ทำท่าสีลง เมบเอดเลดแล้วปูสาดเกี่ยวแล้ว โอ้ยตัดต้นไม้ออกแล้วสมาอัน สวะสว่างแก้งสว่างสีลันดอนแท่นี่ ตัดออกแล้วนะต้นคูนเห็นตะต่อพี่น้องเห็นบ่ เห็นตะต่อต้นแค่ก็เหลือตะต่อตัดออก แต่ว่าเพิ่นตัดให้ข่อยบ่แล้วตีนี่ตัดลงซื่อๆบ่ท่อนบ่ยั้งเลยนี่เมบเอเลดอยู่นี่ โอ้ยแย่อยู่นี่เงินใจแล้วเฮ็ดเวียกบ่เรียบร้อย เนาะ เฮ็ดเวียกบ่เรียบร้อย ฝนทำท่าสีตก ฟ้าแหล่แหล่มาแล้ว แหล่ปื้อปื้อ มิดซีรีแล้วบัดนี้พี่น้องบุญแล้วแล้วก็มิดซีรี เงียบมิดซีรีเลยบาดนี้ บักยมต้นนี้คือบ่เป็นหน่วยเนาะ เบิ่งบักยมก่อนเบิ่งต้นไม้ข่อย แหม ต้นไม้ข่อยโอ้นี่เด้เป็นหน่วยอยู่ พุ่นเด้พุ่นเด้ พุ่นเด้หน่วยบักยม อืมเป็นหน่วยแล้วบักยมเป็นหน่วยแล้ว ต้นนี้ก็เอาออก มาหินอ่อนสิใส่ผู้ใดมายกให้เนาะ นี่ล่ะพี่น้องตัดออกแล้วก็ยังตะตอกุดุด มาทางนี้ ฟืนตัดไว้นี่จ้างเพิ่นตัดลงนี่คือฟืนข่อยหายเบิดเด้ เอากองไว้ เอากองไว้โละเลาะเงากกย่อม เอากองไว้หันมันหายเบิดเขาเจ้ามาลักเอาเดี๋ยวหน่อยเดียวกองเอาเหาะซ้ำนั้น พาดดอกบักย่อม ไอ มาหมองนี้แห่งเห็นแห่งเห็นวิวงาม มาหมองนี้แห่งเห็นวิวงามคักเด้อพี่น้อง เพราะว่าตัดต้นไม้ออกแล้วมันแก่งไหมคุณนะขอตัดออกเลยสองสามต้นสี่ต้นพู้นแล้ว อันนี้ต้นทองอุไรก็ตัด ต้นคูนสองต้นต้นแค่สองต้น เออ ก็เลยแนมเห็นทุ่งนาแบบ วิวสวยมากเลย ข้าวตอนนี้กำลังจะ หางใสแล้ว อันนั้นคือสิแม่นข้าวเหนียวอันนี้ทงข้าวเหนียว อันนี้คือสิแม่นข้าวเจ้า เพราะว่าเม็ดขาวขาว นี่เม็ดขาวขาวคือสิแม่นข้าวเจ้า อันนั้นคือสิแม่นข้าวเหนียว อากาศดีอยู่พี่น้อง อากาศดีดี บ้านอยู่เลาะทงเนาะ บ้านอยู่ริมทุ่งก็เลยอากาศดีหน่อย มองออกมาก็เห็นทุ่งนาเลย ชื่นใจชื่นใจตัว แนมเห็นบรรยากาศแบบนี้ มันชื่นใจมันปลอดโปร่งมันบริสุทธิ์มันบ่มีควันรถควันลาคือในเมียงกรุงเนาะ บ่มีควันรถดอกหันหน้าเขาเมียงกรุงข่อยหันใจบ่ออกควันรถมันหลาย คันอยู่บ้านนอกยังสิดีอยู่อากาศมันดีอากาศบริสุทธิ์ดี หอมกลิ่นข้าวไหม้แล้วเด้นี่ หอมกลิ่นข้าวไหม้แล้วถือกลิ่นข้าวไหม้ล่ะ ระ โอ้ยสุดแสงหูแสงตาเลยนะจ๊ะ ปลาเขา ปลาเขาปลาน้ำ บรรยากาศก็ดี ว่าท่านได้ค่ำเด้พี่น้องแต่ว่าฟ้ามันครึ้มซื่อๆ ตอนนี้เท่าใดเนี่ย บ่ายสองโมงกว่าเอง โอ้สามโมงแล้ว บ่ายสามโมง ข่อยว่าแม่นหาโมงแลง ฟ้ามันครึ้ม ฟ้ามันครึ้มฝนสิตก สิตกอีกแล้ว ใครอยู่บ่บ่ตกห้ามบุญกฐิน ใครอยู่บ่ตกห้ามบุญกฐิน ผู้ใดนี่ ใครอยู่บ่ตกห้ามบุญกฐิน แหลบปื้อปื้อมาแล้ว แห่กฐินก็เอาเอา ไปเบิ่งบักฮุงก่อน บักฮุงมันเหิม โอ้ยผุนหน่วยผุนนกเจาะแล้วโอ้ยบักฮุงเหิม แม่ มาเอาบักฮุงไปตำเด้อพี่น้อง ผุนหน่วยผุนนกเจาะแล้วแดงแดง นกเจาะแล้ว อ้าย ซ้ำนี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อพาเลาะซ้ำนี่ล่ะ <laughs> จักสิไปเลาะใส่นอนตื่นขึ้นเนาะ เมื่อย เมื่อยฟ้อนหนารถแห่ <laughs> ก็เลยเมื่อย สิไปหาล้างสัมภาระก่อนบัดทีนี้ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปเด้อจ้ะพี่น้องป้องไป เอฟ ซี คุณยายส้มหวานเด้อจ้ะเด้อ ก็สิขอบคุณหลายๆบัดนี้ก็สิไป ไปล้างหม้อก่อน ล้างให้มันแล้วก่อนบาดนี้บ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีจ้า